รัฐบาลคุณอนุทินชาญวีรกูลเมื่อประกาศเป็นสัญญาประชาคมไปแล้วว่าจะอยู่ภายใน 4 เดือนและยุบสภาก็คงต้องทำตามนั้นนะครับแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าการอยู่ในอำนาจ 4 เดือนนี้ต้องเป็นการวางรากฐานสู่การอยู่ยาวในอนาคตนะถ้าสมมุติว่าเลือกตั้งกลับเข้ามาอีกเขาก็ต้องหวังว่าจะอยู่ต่อไปได้ 4 ปีนี่เป็นความหวังของพรรคสีน้ำเงินพรรคภูมิใจไทยและถ้าดูกราฟการเลือกตั้งตั้งแต่ปี 54 เป็นต้นมาพรรคนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพรรคที่ตัวเลขไม่เคยลดลงนะครับและครั้งนี้เป็นครั้งที่เขาได้ถืออำนาจรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยจึงต้องจับตาหลังจากนี้และเราก็เห็นนะครับว่าความพยายามของนายกอนุทินการจัดครม.รอบนี้ ไม่ใช่จะแบ่งโควต้าให้กับพรรคการเมืองอย่างเดียวแต่มีการเอาโควต้าให้กับคนนอกเพื่อมาสร้างกระแสให้กับรัฐบาลของตัวเองด้วยผมเริ่มต้นวันนี้เป็นภารกิจซึ่งเราได้เห็นนายกรัฐมนตรีขนบรรดาทีมเศรษฐกิจไปฮะทีมเศรษฐกิจไปคุยกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสอท.โดยคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีประชุมหารือแนวทางขับเคลื่อนเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมไทยนะครับฝ่ายสอท.ก็นำโดยทางคุณเกรียงไกรเทียนนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ นอกเหนือจากนั้นยังมีว่าที่รัฐมนตรีทางด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นคุณสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คนปัจจุบัน ว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ คุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสว่าที่รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณสุภจีสุธรรมพันธ์ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ คุณธนกรวังบุญคงชนะว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และยังมีคุณวรภัคธัญญาวงศ์ว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังด้วยนะครับ นายกรัฐมนตรีกล่าวเปิดการประชุมว่าวงหารือเป็นพี่น้องกันและรู้จักกันมานาน หลังจากนี้เป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยต้องขับเคลื่อนแก้ปัญหา ที่จะเกิดขึ้นและต้องได้รับการแก้ไขจะมีการนำรายชื่อครม.ขึ้นทูลเกล้าภายในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็มองว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาการขับเคลื่อนรัฐบาลเป็นไปได้ยากเนื่องจากว่ามีปัญหาความขัดแย้งระหว่างกันนะครับ หลังจากการประชุมคุณอนุทินชาญวีรกูลใช้เวลาในการให้สัมภาษณ์ แล้วบอกนะครับว่าความคืบหน้าในการร่างแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาจะให้พรรคร่วมรัฐบาลเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น เราได้ร่างโครงขึ้นมาแล้วจะส่งเนื้อหาของกระทรวงที่พรรคร่วมรับผิดชอบเพื่อให้พิจารณาต่อไป ว่าจะตัดบางส่วนออกหรือไม่ เมื่อถามว่าเลขาธิการครม.รายงานความคืบหน้าเรื่องการตรวจสอบประวัติรัฐมนตรีบ้างหรือไม่ ท่านนายกยืนยันว่าใกล้แล้วรายชื่อถือว่า 100% แล้วครับ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเนี่ยเดี๋ยวก็เร่งเข้าไป เรียกว่ารายชื่อก็ 100% แล้วล่ะก็เหลือแต่การตรวจประวัติซึ่งมันเป็นขั้นตอน ที่ต้องปฏิบัติก่อนที่จะนำ รายชื่อขึ้นทูลเกล้า
ในสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะ
โอ้ต้องสัปดาห์นี้แหละครับ รอ ถวายสัตย์แล้วหลังจากนั้นก็ เราก็คงทำงานได้ระดับหนึ่ง สัก เพราะว่าต้องเร่ง แถลงนโยบายก่อนการจะทำงานได้อย่างเต็มที่คือต้องแถลงนโยบายแต่ว่านี่คือการเตรียมนโยบายที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเราทำปุ๊บถ้าทุกอย่างเรียบร้อยก็นัดท่านประธานรัฐสภา แล้วก็แถลงนโยบายแล้วก็ทำงานเลย
ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าการแต่งตั้งครม.นะครับว่ามีความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลเวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับทีมงานของท่านนายกอนุทินนำเอกสารมาส่งที่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพิ่มเติมคาดว่าเป็นเอกสารเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ถูกเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีนอกจากนั้นครับเวลา 13:30 น.ที่ผ่านมานักข่าวได้สังเกตเห็นคุณณัฐจารีอนันตศิลป์เลขาธิการครม.เดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลไปด้วยนะครับแต่อย่างที่ได้บอกเอาไว้ว่าครม.ชุดนี้ฮะได้มีการเสนอชื่อเนี่ยเกินไปหมายความว่าท่านนายกอนุทินเสนอไป40รายชื่อต้องการจริงๆเนี่ย35ไม่รวมนายกนะฮะเพราะฉะนั้นใส่เกินไป ใส่เกินก็คาดหมายได้ว่าคงมีบางคนที่คิดอยู่แล้วว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติและถ้าหากมีปัญหาจริงก็นำชื่อสำรองยื่นขึ้นไปได้เลยอันนี้เป็นเหมือนการวางแผนเอาไว้ในฐานะที่หลายคนก็มีประสบการณ์ในการเป็นรัฐมนตรียังไม่ทันได้เริ่มแต่เมื่อประกาศว่าตัวเองจะอยู่4เดือนพอบอกว่าจะทำโครงการใหญ่หลายคนก็มองว่ามันอาจจะไม่ใช่วาระหรือไม่เพราะมองว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจไม่ได้มีฉันทามติจากประชาชนโดยส่วนใหญ่เพราะว่าต้องยอมรับว่าเป็นพรรคอันดับ3ฮะแต่ปรากฏว่าคุณอนุทินประกาศเดินหน้าโครงการ Land Bridge Land Bridge จะใช้งบล้านล้านนะฮะ1ล้านล้านตอนนี้ก็เลยมีกระแสคัดค้านมาจากคนในพื้นที่และล่าสุดก็คือสมาชิกวุฒิสภานะครับคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองของสวเขาลงพื้นที่ไปรับฟังความเห็นมาแล้วในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและพบว่าประชาชนยังไม่มั่นใจกระบวนการที่มีการรับฟังความคิดเห็นก่อนหน้านี้วันนี้คุณนรเศรษฐ์ปรัชญากรสวในฐานะประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการมีส่วนร่วมของประชาชนสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาแถลงเรียกร้องให้นายกอนุทินชาญวีรกูลชะลอการทำโครงการ Land Bridge และผลักดันร่างพรบ SEC ผ่าน การรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้านก่อนทั้งนี้การลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนในจังหวัดระนองและจังหวัดสุราษฎร์เกี่ยวกับโครงการ Land Bridge นั้น ปรากฏว่าชาวบ้านรู้สึกถึงความไม่โปร่งใสและขาดการมีส่วนร่วมชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่เคยได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนผู้ที่ได้รับผลกระทบจริงไม่ได้เข้าร่วมในกระบวนการรับฟังความคิดเห็นด้วยซ้ำ อยากให้รัฐบาลคำนึงถึงวิถีชีวิตเศรษฐกิจฐานรากวิถีชีวิตดั้งเดิมและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้โครงการขนาดใหญ่ที่รัฐบาลอย่างผลักดันมีความชอบธรรม ก่อนสวนรเศรษฐ์จะบอกว่า รัฐบาลคุณอนุทินมีกำหนดการชัดเจนว่าต้องอยู่ภายใน4 เดือนจึงอยากวิงวอนให้ชะลอการผลักดันโครงการ เพราะโครงการใหญ่แบบนี้ต้องได้รับฉันทามติจากประชาชนทั้งประเทศด้วย
ท่านอนุทินเป็นรัฐบาลที่มีระยะเวลาที่กำหนดไว้ชัดเจนตาม MOA ว่าจะยุบสภาภายใน 4 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะวิงวอนนะครับว่าให้ชะลอการศึกษาโครงการ การผลักดันโครงการนี้ไปก่อนนะครับโดยการทำการศึกษาให้รอบคอบนะครับและถ้าเป็นไปได้เนี่ยโครงการขนาดใหญ่อย่างนี้ควรเป็นฉันทามตินะครับของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับโครงการขนาดใหญ่เหล่านี้มันก็สามารถเดินหน้าศึกษาไปพร้อมกันได้แต่ไม่ควร รีบเร่งเพราะว่าอย่างที่แจ้งว่าตัวกระบวนการศึกษาเรื่องผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเองเนี่ยมันยังเป็น คำถามอย่างมากนะฮะในแง่ของทั้งกระบวนการแล้วก็เนื้อหานะครับผมคิดว่าถ้าจะผลักดันโครงการลักษณะแบบนี้ให้เดินหน้าโดยมีความชอบธรรมนะครับโดยที่ ชาวบ้าน คนในพื้นที่ที่จะต้องได้รับผลกระทบเนี่ยมีส่วนร่วมด้วยเนี่ยผมคิดว่ากระบวนการเหล่านี้เนี่ยควรไม่สามารถรีบเร่งได้ฮะควรจะต้อง ทำความเข้าใจกับทางชาวบ้านในพื้นที่รวมถึงรายงานต่างๆที่ยังมีปัญหาเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาในการรื้อกลับมาทำใหม่ให้มีความโปร่งใสแล้วก็มีความถูกต้องมากยิ่งขึ้น
ทางสวและกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเนี่ยฝากมานะครับว่าชาวบ้านไม่ได้คัดค้านโครงการพัฒนาแต่โครงการพัฒนาขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นมาหลายครั้งปรากฏว่าจำกัดอยู่แค่คนซึ่งไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่เลยจึงนำมาสู่การคัดค้านโครงการแลนด์บริดจ์พอถามนายกอนุทินว่าสวเขาบอกว่าท่านเนี่ยมีเวลา4 เดือนท่านไม่ควรจะมาทำโครงการใหญ่แบบนี้เพราะท่านไม่ได้รับฉันทามติจากคนทั้งประเทศมานะครับทางคุณอนุทินก็บอกว่าผมรับฟังทุกฝ่ายอยู่แล้วแต่สิ่งที่คุณอนุทินบอกก็คือว่า จะดูโครงการดูแค่ความคุ้มค่าอย่างเดียวไม่ได้ต้องดูการพัฒนาในระยะยาวและในมิติอื่นๆด้วยโดยท่านนายกบอกนะครับว่าผมรับฟังทุกฝ่ายอยู่แล้วแต่จะพิจารณาแค่เรื่องการลงทุนและความคุ้มค่าอย่างเดียวไม่ได้ต้องมองถึงอนาคตด้วยรวมถึงสิ่งที่จะทำให้เกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ ดังนั้นต้องมองหลายมิติ เราอยู่ในสภาพภูมิรัฐศาสตร์ที่ได้เปรียบอยู่แล้วต้องใช้ความได้เปรียบตรงนี้ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศเราอยู่ตรงกลางเราเป็นไข่แดงของอาเซียนจึงมีโอกาสมากมายที่จะใช้ข้อได้เปรียบเหล่านี้สร้างการขยายตัวทางเศรษฐกิจและมิติอื่นๆอีกมากมายส่วนที่ภาคเอกชนมีการขอแผนการรองรับไว้อย่างไรนั้นนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าพูดคุยหารือกันในรายละเอียดแต่รอให้ชี้แจงต่อไปหลังจากครม.นั้นได้รับการโปรดเกล้าอย่างเป็นทางการนะครับโครงการแลนบริดจ์นั้นก็มีความสำคัญในเชิงภูมิศาสตร์และฐานเสียงของพรรคภูมิใจไทยไม่น้อยนะฮะสสภูมิใจไทยจังหวัดกระบี่ยกจังหวัดสสระนองก็เป็นของภูมิใจไทย และภรรยาคุณอนุทินก็ยังเป็นคนระนองด้วยเพราะฉะนั้นมีความสำคัญในเชิงฐานเสียงแน่ๆเราจึงต้องวิเคราะห์กันต่อไปว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ได้หวังจะเป็นพรรคขนาดกลางแล้วต่อจากนี้ภูมิใจไทยหวังจะเป็นรัฐบาลและจะเป็นพรรคขนาดใหญ่ตั้งเป้าการเลือกตั้งครั้งหน้า120 เสียงดูความเป็นไปได้ของพรรคภูมิใจไทยกันหน่อยนะครับเรามองการเดินเกมของครูใหญ่เนวินคือครูใหญ่พรรคภูมิใจไทยไว้แบบนี้ฮะเอาเฉพาะการเปิดตัวก่อนการเปิดตัวให้เห็นเฉพาะคนนอกนี่คือกระบวนการสร้างกระแสและความมั่นใจของรัฐบาลชุดนี้โดยเสี่ยหนูอนุทินนั้นนะฮะแม้จะนั่งเก้าอี้นายกเพียงแค่4 เดือนแต่จะเป็นการวางเกมต่อยอดสู่การเลือกตั้งครั้งหน้า ครูใหญ่กำลังขยายอาณาจักรสีน้ำเงินให้เข้มแข็งและยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม รองรับ connection ที่หลากหลายทั้ง VVIP ระดับ VIP จนถึงระดับฐานราก ส่วนแรกที่อาจไม่ค่อยปรากฏเห็นในหน้าสื่อคือโควต้าคนการเมืองก็คือคนนอกฮะ แล้วก็มีโควต้าภายในพรรค เราไปดูที่การตรึงบ้านใหญ่ไว้ก่อนนะครับตรึงบ้านใหญ่เนี่ยได้รับการจัดสรรโควต้ากันแบบสมน้ำสมเนื้อนะฮะ บ้านใหญ่สายภาคใต้คุณพิพัฒน์เป็นว่าที่รัฐมนตรีคมนาคม คุณสุรศักดิ์ว่าที่รัฐมนตรีอุดมอันนี้บ้านใหญ่อยุธยาคุณซาบิดาไทยเศรษฐ์ว่าที่รัฐมนตรีวัฒนธรรมบ้านใหญ่อุทัยธานี คุณภราดรปริศนานันทกุลบ้านใหญ่อ่างทองเป็นว่าที่รัฐมนตรีประจำสำนัก คุณสมศักดิ์กิติธรกุลนายกอบจ.กระบี่หรือโกหงวนผู้มากบารมีส่งลูกสาวมาเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย บ้านใหญ่นอกพรรคก็จับกลุ่มไว้ด้วยคุณสันติพร้อมพัฒน์ได้2เก้าอี้จากเพชรบูรณ์ นายกด้อยอัครเดชทองใจสดนายกอบจ.เพชรบูรณ์ก็มาด้วย และที่สำคัญกลุ่มสสภาคใต้คุณทวีสุรบาลและคุณสุธรรมจริตงามรวมสสได้6เสียงก็ยังได้1เก้าอี้คือรัฐมนตรีช่วยด้วยนะครับ อีกทางหนึ่งฮะ คุณเนวินก็รู้ดีว่าที่ผ่านมาภูมิใจไทยเป็นพรรคที่ไม่มีกระแส พลาดเป้าเก้าอี้สสปาร์ตี้ลิสต์ก็เป็นจุดอ่อนที่ต้องแก้ไขครม.อนุทินก็เลยมีโควต้ารัฐมนตรีคนนอกจำนวนมากในรอบนี้ เปิดหน้าค่าตาดูคุณผู้ชมฮะก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในแต่ละวงการเลย คุณศรีหศักดิ์คุณเอกนิติคุณอรรถพลคุณบวรศักดิ์คุณวรภัคนะฮะตลอดจนคุณสุภจีสุธรรมพันธ์นะครับ เมื่อโจทย์ของคุณเนวินและพรรคภูมิใจไทยคือการกระชากเรตติ้งพรรคเก็บแต้มสสปาร์ตี้ลิสต์จึงจำเป็นต้องใช้บริการมืออาชีพด้านเศรษฐกิจนะครับ ต้องอัปเกรดถ้าดูเส้นทางคือปี 54 ได้ 34 ที่นั่ง ปี 52 ได้ 51 ที่นั่ง ปี 66 ได้ 71 ที่นั่ง ปี 69 หวังว่าจะได้ 120 ที่นั่ง ครูใหญ่ประกาศความพร้อมเอาไว้เองเมื่อ 4 ตุลาคมปี 65 ว่าจะให้อนุทินเป็นนายกให้ได้และภูมิใจไทยจะต้องมีสส120 เสียง เที่ยวนี้ครูใหญ่ก็เลยต้องปลุกปั้นแบรนด์ภูมิใจไทยขึ้นมาใหม่ หวังจะเป็นหัวขบวนฝ่ายอนุรักษ์นิยม จะไปกวาดคะแนนจากพรรคอนุรักษ์นิยมทั้งหลาย ซึ่งการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาไปเทอยู่รวมไทยสร้างชาติจากกระแสลุงตู่4 ล้าน 6ภูมิใจไทยได้ไปเพียงแค่ล้าน 1พลังประชารัฐตอนนี้ซบเซาฮะปี 66 มีอยู่ 500,000 และที่สำคัญจับตาประชาธิปัตย์ถ้าหาหัวเรือใหญ่มาไม่ได้คะแนน 900,000 เสียงอาจจะไหลไปอยู่ภูมิใจไทยก็ได้นะครับทั้งหมดจึงเป็นกลยุทธ์ของพรรคภูมิใจไทยในช่วง 4 เดือนที่ได้อำนาจรัฐนี้และกระแสที่จะสร้างต่อไปผมปิดท้ายนะครับโครงการคนละครึ่งนะ วันนี้โครงการคนละครึ่งคุณอนุทินนายกหนูก็บอกว่าประชาชนเตรียมกระเป๋าไว้ใช้คนละครึ่งได้เลยนะครับโดยบอกเลยนะครับว่าโครงการคนละครึ่งย้ำว่าให้ประชาชนเปิดกระเป๋ารอได้เลยรายละเอียดให้คุณเอกนิติชี้แจงต่อประชาชนทั้งหมดในอนาคตครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปบริหารประเทศแต่เป็นสิ่งที่เราเตรียมพร้อมหลังนะครับหลังไมค์นี่คือการเตรียมพร้อมเมื่อเราสามารถเข้าไปบริหารราชการแผ่นดินได้
ใช่ใช่ก็แต่ก็ได้ทำงานหลังไมค์
ตามเวลาที่กำหนดแล้วก็จะได้ดำเนินการทันทีนะครับ
ที่จะถามนี่คือว่าประชาชนเนี่ยเขาหวังมากกับเรื่อง นโยบายโครงการคนละครึ่ง60 60 40 50เขาเปิดกระเป๋ารอได้เลยไหมคะตอนนี้เป๋าตัง
อันตรงนี้เดี๋ยว รอได้ครับรอได้ครับครับเดี๋ยวในรายละเอียดก็จะให้ทางท่าน เอกนิติได้ นำชี้แจงนำเรียนประชาชนนะครับว่าถึง แผนที่เราได้ วางเอาไว้แล้วก็ การดำเนินการเมื่อเราเข้ามาบริหาร อย่างเต็มตัวแล้วก็จะมีวิธีการไงที่ทำให้เราดำเนินการในเรื่องนโยบายนี้ได้ให้ได้เร็ว
แต่อย่างที่บอกนะครับตอนนี้ดูเหมือนคนละครึ่งก็มีอุปสรรคมาแล้วจากการจัดการบัญชีม้าคนอาจจะไม่มั่นใจเรื่องของการรับโอนสแกนจ่ายก็เป็นได้ก็ต้องเร่งแก้ปัญหา